สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ช่องนี้เราจะแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยนะคะยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ปีที่เฮง ปีที่ปังสำหรับคุณนะคะ ขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ อะไรดีๆเนี่ย ขอให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของ energy ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ใบแรก อืม อืม Hermit Six of Swords The High Priestess Page of Cups Queen of Cups The Chariot The Sun Ten of Pentacles Ace of Cups ค่ะ โอเค ลูกตาลมองว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่เดทที่ขึ้นมาตรงกลางนะคะ บ่งบอกถึงการจบสิ้นค่ะ อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสในการ move on นะคะ มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คุณอาจจะตัดจบปัญหาแล้วก็เคลียร์นะคะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตัวคุณเองปีหน้าเนี่ยตันมองว่าการเงินจะมั่งคั่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาได้ ในมุมของตันเนี่ยตันมองว่าอาจจะเป็นการเคลียร์ปัญหาเรื่องภาระหนี้สิน หรืออะไรที่คุณสะสมมานานนะคะ คุณจะเหมือนมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น อะไรที่ไม่ดีนะคะ มันเหมือนจะ move on ไปจากชีวิตคุณค่ะ ตัวของ The Sun ขึ้นมาเนี่ยตันมองว่าตัวคุณจะมีโอกาสในการที่มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงาน หรือว่า มีลักษณะ energy ของความชื่อเสียงนำมาซึ่งเงินทอง อุปสรรคปัญหาต่างๆจะเคลียร์ขึ้นไปได้เนาะตาลมองว่าปีหน้ามีโอกาสเจอคู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีครอบครัวนะคะ มีลูกมีบุตรได้นะคะ energy ต่างๆเนี่ยตาลมองว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันถึงเวลาที่จะจบสิ้นหลาย ๆ อย่างลงไปเนาะ อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันมาเพื่อให้เราได้แก้ไข คุณเองจะมีความรู้มากขึ้นนะคะ จะเจอผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนเนาะ อาจจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านของอ่าในในอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจนะคะ เป็นคนที่สู้ คนที่ลุยนะคะ จะแต่มองว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เมื่อคุณจบ part หนึ่งไปนะคะ chapter ใหม่ๆกำลังจะเคลื่อนเข้ามาค่ะ คุณจะมีโอกาสที่มีเจ้านายที่เป็นสาย support หรือตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสในการที่จะ support ผู้คนด้วยนะคะ สิ่งที่ไพ่กำลังจะเตือนเนาะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีภาวะในการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ แต่มองว่าปีหน้าเนี่ย energy มันเป็นการเปลี่ยนแปลง แต่มันเป็นเป็นเรื่องที่จบจากสิ่งที่ไม่ดีนะเพื่อไปในสิ่งที่ดี อุปสรรคปัญหาต่างๆ น่าจะคลี่คลายไปได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกรกฎคนที่ทำงานประจำเป็นอย่างไรบ้าง The Star ค่ะ อืม Page of Pentacles อ่า Ten of Swords โอเค Five of Pentacles อ่า Eight of Swords Six of Pentacles ขออีกใบนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ แต่ว่างานประจำของปีหน้าเนี่ย คุณมีโอกาสในการหางานใหม่นะ มีโอกาสจบจากงานเก่า งานที่เอาเปรียบเรา งานที่ทำให้เราอึดอัดไม่สบายใจค่ะ แต่มองว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเลือกที่จะแบบไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางครั้งการจบจากที่เดิมที่เป็น toxic relation ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปมีโอกาสในการที่ทำให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณเริ่มใหม่มันอาจจะเป็นอะไรที่อยู่ในเลเวลของเด็กเนาะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราประสบการณ์ใหม่ๆ มีความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นได้นะคะ Six of Pentacles ค่ะ แต่มองว่าปีหน้าคุณจะทำงานจะให้โอกาสให้ให้ความรู้ของคุณมากกว่าที่คุณจะได้รับ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแห่งการลงทุนเนาะ ตัวของ Eight of Pentacles นะคะ คุณจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการงานของคุณมากขึ้นนะคะ Three of Cups นะคะ Five of Cups Ace of Pentacles ค่ะ แต่มองว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ให้คุณออกจากสิ่งเดิมๆ comfort zone เดิมๆของคุณ งานที่เอาเปรียบคุณหรืองานที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า คุณจำเป็นที่จะต้อง move on จากตรงนั้นนะคะ ขอให้อยู่กับปัจจุบัน คุณสามารถหางานใหม่ได้นะคะ มีโอกาสได้งานในสายงานเดิม หรือว่าเป็นอะไรที่ถ้ามันแบบอาจจะพลิกแพลงบ้างเนี่ย อาจจะเป็น skill ที่คุณมีแล้วแต่พลิกแพลงไปบ้างนะคะ ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆจะดีกว่านะคะ ถ้าอย่างนี้ย้ายงานนะคะ น่าจะโอเคใช่ไหม King of Swords นะคะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ คุณลองหางานใหม่กับ เอ่อ เพื่อนหรือคนในวงสังคมเก่าๆของคุณนะคะ จะมีโอกาสแนะนำงานที่ดีให้กับคุณค่ะ เอ่อ แนะนำอะไรระหว่างที่ลองหางานเนาะ แต่รู้สึกว่าหางานใหม่น่าจะดีกว่าสำหรับคนที่ เอ่อ เกิดราศีกรกฎเนาะ ที่เดิมอาจจะมีความกดดันหรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของเรามากพอนะคะ หางานใหม่มีโอกาสได้งานเมื่อไหร่เอ่ย สามเดือน ช่วง สามถึงหก เดือนนะคะ มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ส่วนช่วง หนึ่งถึงสาม เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะคะ แนะนำอะไรสำหรับงานใหม่คะ The Magician ค่ะ Ten of Cups อืม ไปแล้วมีความสุขนะ ขอให้คุณนะคะ โฟกัสไปที่ อ่า เป้าหมายของคุณ แล้วก็ครอบครัวความมีการมีความสุขค่ะ แต่มองว่าเป้าหมายในการทำงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันนี้คุณเองอาจจะไปโฟกัสว่าคุณได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว ได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากขึ้นเนาะ อืม Six of Wands มันมาช้าแต่มันมาชัวร์และไปที่ใหม่จะโดดเด่นเนาะ อาจจะเป็นการจบจากที่เดิม ที่ที่เราอึดอัด ที่ที่เราเสียใจ ที่ที่แบบไม่เห็นคุณค่าของเรา เรามีโอกาสจะหางานใหม่ได้ จริงๆ สาม เดือนน่ะก็มีโอกาสนะ แต่ว่าช่วง สามถึงหก เดือนมีโอกาสมากกว่านะคะ เราก็ไปแล้วก็จะมั่นคงขึ้นนะคะ อ่า โอเค สุดท้ายสำหรับคนที่ทำงานประจำไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ Ten of Pentacles Five of Swords Ace of Wands ลองหางานใหม่เนาะ ลอง ลองดูว่าจริงๆไม่ เราไม่ได้ทำงานที่เนี่ย เราไม่ได้ตายนะคะ ทุกอย่างอุปสรรคปัญหายังมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงจะทำมาซึ่ง ซึ่งสิ่งที่ดีให้กับเราค่ะ ขอให้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าไปอยู่กับที่ที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเรา ถ้าวันนี้เรา เรารู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆไม่มีเราอยู่ในที่นั้นน่ะ มันก็ มันก็ไม่ได้แย่อะไร หรือว่าการที่เราไม่ได้อยู่ที่ในจุดๆนั้นนะคะ อย่าไปโฟกัสที่เงินเป็นหลัก ถ้าเราไปโฟกัสที่เงินเป็นหลักอะค่ะ บางครั้งอะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกกดดัน หรือว่ารู้สึกไม่สนุกกับการทำงาน การไปเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ทุกอย่างคลี่คลาย และทุกอย่างจะเป็นการปรับจูนในชีวิตของเราไปในทางที่ดีนะคะ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ขอให้คุณโฟกัสไปที่ครอบครัวด้วยนะคะ เงินในส่วนหนึ่ง แต่ว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคุณนะคะ ถัดไปค่ะ เรื่องของคนที่ทำกิจการนะคะ หรือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ปีหน้าเรื่องงานเนาะ Strength ขึ้นมานะคะ มีความเอาอยู่ค่ะ แต่ว่า Four of Swords ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน อาจจะมีจังหวะที่นิ่ง หรือว่าลูกค้านิ่งๆไป หรือว่าธุรกิจเนี่ยมันอาจจะอยู่ในภาวะที่เราอาจจะกลับมาทบทวน strategy ของเราเนาะ ว่าจะไปในทิศทางไหน The World นะคะ อืม พักก่อนเนาะหนึ่งคือพักก่อน คือสิ่งที่เราทำถามว่าทำได้หรือเปล่าทำได้นะคะ Strength ขึ้นมาเนี่ย เราอยู่ทุกสถานการณ์อยู่แล้วค่ะ แต่การพักหรือว่าไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย จะทำให้คุณมีโอกาสที่ออก Product ใหม่ๆ หรือ Service อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ The World นะคะ จะทำให้การงานของคุณเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นได้ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์เนาะ ยิ่งงานที่มันเป็นเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะคะ คุณจะเอาอยู่มากๆค่ะ แล้วก็ Page of Cups เนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ Ace of Wands นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะมีธุรกิจใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของงานเอ่อ product line ต่างๆ ใหม่ๆ เกิดขึ้นได้นะคะ ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะสำหรับคนที่เอ่อเป็นเจ้าของกิจการราศีกรกฎเนาะอืมอาจจะคลอด product ใหม่ๆก็ได้ค่ะ product หรือ service ใหม่ๆขึ้นมานะคะ ถามว่าแนะนำอะไรให้กับคนที่ด้านของกิจการคะ คนที่ทำกิจการของตัวเอง The Hierophant ค่ะ Three of Swords อืม The Lover อืม Six of Swords Ace of Swords นะคะใบสุดท้ายของคุณ Temperance ปีหน้าอย่างที่บอกว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเนาะวันนี้ที่ไพ่กำลังบอกคุณก็คือ The Hierophant เนี่ยบอกให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ คุณเองอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาบ้าง หรือคำพูดของคนที่ติฉินนินทาคุณ หรือว่าคนที่ไว้หวังดีกับคุณอาจจะมีมาบ้างค่ะ แต่อยากให้คุณไปโฟกัสที่คนที่รักคุณนะคะ Six of Swords อะค่ะทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยกาลเวลาขอให้เปลี่ยน คำพูดติฉินนินทาหรือความล้มเหลวอะไรต่างๆเนี่ยตันมองว่ามันมีอุปสรรคอยู่บ้างเนาะแต่สุดท้ายมันจะทำให้คุณนะคะปรับจูนไปในทางที่ดีสุดท้ายเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จของคุณมันมาจากความฉลาดความที่คุณมีสติปัญญาอยู่ตรงนี้ Temperance จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ มีโอกาสโยกย้ายนะคะ ในเรื่องของการงานมากขึ้น หรือว่ารับงานที่เป็นอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่มากขึ้นก็ได้นะเรามองว่า Temperance เป็นการปรับจูนค่ะ คุณจะปรับทักษะความรู้ความสามารถของคุณและทำให้ทุกอย่างมันแก้ไขได้นะคะ สุดท้ายแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้สำหรับคนที่ ทำธุรกิจหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนาะเผื่อได้ความปังมากขึ้นเนาะค่ะ เอ่อ Six of Cups ค่ะ ลองขยาย connection ไปกับยังเอ่อลูกค้าเก่า คนในวงสังคมเก่าๆ การทำ remarketing กับคนที่เอ่อเป็นลูกค้าเดิมๆนะคะ Six of Pentacles วันนี้ที่คุณทำคุณเองอาจจะให้มากกว่าที่จะได้รับ อาจจะเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า Thank Economy เนาะก็คือให้คุณค่ามากกว่าที่เราจะแบบเรียกร้องขอจากลูกค้าแล้วลูกค้าจะรักคุณนะคะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าปัญหาหลาย ๆ ครั้งไม่มีทางออกนะคะ แต่อยากบอกว่า connection ต่างๆจะช่วยคุณได้ ลองปรึกษาเพื่อนดู ลอง move on จากสิ่งเดิมๆนะคะ ลองหาแรงบันดาลใจโดยการไปเที่ยว หรือว่าลองไปแบบ inspire โดยการแบบว่าไปดูงานต่างประเทศ หรือว่าไปไปเดินทางบ้างเงี้ยค่ะ บางครั้งอยู่ที่เดิมคิดอะไรไม่ออกเนาะ สุดท้าย Ten of Cups ขึ้นมาค่ะการอยากให้คุณโฟกัสเป้าหมายไปที่ครอบครัวเนาะ ครอบครัวของคุณต้องการไปในทิศทางไหนในช่วงเวลาที่หนึ่งที่เราอาจจะทำงานไปก่อนล่วงหน้า แล้วแบบว่าผลงานอาจจะไม่ยังไม่โดดเด่นในเรื่องของเอ่อในช่วงแรกเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณเองอาจจะรู้สึกกดดันนะคะ ขอให้ไปใช้พลังจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ หรือออกเดินทางมันจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดเนาะ ลองหา connection ดูนะคะ อยากให้ทำงานให้เต็มที่ค่ะ แล้ววันนึงเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาดีแน่นอนนะคะ ถัดไปนะคะเรื่องของการเงิน ปีหน้าชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Wands Three of Swords Ace of Wands การเงินมันมีความระแวงปีหน้าเห็นเป็นปีให้คุณนะคะ อาจจะอาจจะมีความอดออมมากขึ้นนะคะ Three of Swords เนี่ยอาจจะมีภาวะที่ค่อนข้างเสียใจหรือว่าเงินอาจจะได้เข้ามาไม่เท่าที่เราคิด หรือว่าใช้เงินไปกับการลงทุน แต่ว่าคนที่เกิดราศีกรกฎอะค่ะจะใช้เงินก็ค่อนข้างระวังอยู่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมีเงินแต่ว่าไม่กล้าลงทุนสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะใช้เงินไปกับการลงทุนแล้วก็มาประหยัดกับตัวเองอะค่ะ แต่มองว่า The World ขึ้นมาเนาะทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณเองอาจจะมีการลงทุนในสินทรัพย์อะไรใหม่ๆ หรือมีโอกาสทำกิจการและทำให้คุณเองอาจจะประหยัดเงินมากขึ้นนะคะ เวลาช่วงเวลาใหม่ๆเนาะมันอาจจะต้องระแวงระวังนะคะ มีโอกาสที่ได้งานได้เงินจากแบบธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น แต่มันยังเป็นเลเวลเด็กอยู่นะคะ Three of Wands ขึ้นมาค่ะ การเงินอาจจะต้องวางแผนระยะยาวนะคะ Chariot ขึ้นมาบอกว่าประสบความสำเร็จได้จากสิ่งที่สิ่งที่เราลงมือลงแรงทำมันประคองกันไปได้ค่ะ Eight of Pentacles เนาะเงินปีนี้ดูอาจจะยังดูได้กว่าน้อยกว่าที่เราคิด แต่ถ้าให้สิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยก็คืออยากให้คุณทำทุกวันให้ดี แล้วก็เดือนปีนี้อาจจะเป็นปีที่ต้องอดทนเรื่องของการเงิน เงินอาจจะเข้ามาไม่ได้เยอะมาก หรือว่าอาจจะได้น้อยกว่าที่เราคิด บางคนด้วยการแบ่งเงินไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย เงินที่คุณใช้อยู่มันอาจจะน้อยลง แต่อยากให้คุณอดทนเนาะ อืม The Star ค่ะ เห็นความหวังครั้งใหม่เนาะ เด็กขึ้นมา อะไรที่ไม่ใช่ คุณก็ต้องรู้จักตัดตัดจบเนาะ Justice ขึ้นมาให้ความยุติธรรมกับตัวเองค่ะนะคะอ่า Two of Pentacles เงินปีหน้ายังเป็นเงินหมุนอยู่เนาะ โอเค ถัดไปแนะนำอะไรเรื่องการเงินให้กับชาวราศีกรกฎคะอืมแต่ว่าเงินมันมันเข้ามาแหละ แต่ว่ามันอาจจะน้อยกว่าที่เราตั้งใจ หรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบแบ่งเงินไปลงทุนเนาะ มันอาจจะต้องหมุนกันนิดนึง แนะนำอะไรให้ชาวราศีกรกฎเรื่องของการเงิน Nine of Swords The Empress Queen of Wands Seven of Wands King of Swords Two of Pentacles อย่างที่บอกว่าเนาะคะว่าปีหน้าเนี่ยเงินอาจจะเป็นเงินหมุนต้องรู้จักการบริหารจัดการตัวคุณเองนะคะ พยายาม release จากความเครียด บางคนกลับเอาไปคิดเอาไปฝันอย่างเงี้ยค่ะ ตัวของ Nine of Swords ขึ้นมาเนี่ยบอกบอกว่าเราอาจจะเครียดวิตกกังวลทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ในการทำงานในการทำเงินของคุณเนี่ยมันเหมือนกับเราเองอาจจะไปโฟกัสที่แบบเป้าหมายค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเราอะค่ะมีภาวะในการเป็นผู้นำสูง เราเองอาจจะต้องบริหารจัดการอะไรเยอะนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มาหลากหลายทางนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือเครียดไปก็เท่านั้นค่ะ อยากให้โฟกัสไปที่เป้าหมายและวางแผนดีๆนะคะ ค่อยๆเคลียร์ทีละปัญหานะคะ ขอให้บริหารจัดการให้ดีนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย โยกซ้ายจ่ายขวาทุกอย่างผ่านไปได้ด้วย strategy ของคุณนะคะ ขอให้วางแผนดีๆนะคะ มันจะมีโอกาสผ่านพ้นไปได้ในที่สุดนะคะ โยกกันไปได้ในที่สุดนะ ถัดไปค่ะ เรื่องของความรักคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม The World Five of Cups จะมีแฟนไม่มี Six of Swords Nine of Swords Queen of Wands ใบสุดท้ายนะคะ Ten of Wands ปีหน้าคนโสดเนี่ย energy ดูอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการ move on มากกว่านะ แล้วคุณเองอาจจะไปโฟกัสในการหางานหาเงิน ถามว่ามีแฟนไหมเนี่ยไพ่ไพ่การมีแฟนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นมาชัดเจนสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ยมันมองว่าถ้าอยากได้เนี่ยต้องหานะ มันมันไม่ได้บอกว่าเราจะแบบรอเฉยๆแล้วจะมีคนเข้ามาจีบอะค่ะ มันเหมือนเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่รุกมากขึ้นนะคะ Five Pentacle นะขึ้นมานะ แต่รู้สึกว่าไพ่แนะนำให้คนโสดเนี่ย มันเหมือนวันนี้คุณกำลังด้อยค่าตัวเองอยู่นะคะ Five Pentacle เนี่ยอาจจะเห็นตัวเองน้อยหรือว่าขาดขาดความมั่นใจ ถ้าอยากมีแฟนเนี่ย Ace of Wands เนี่ยให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะอ่า Ace of Cups โอกาสในการเริ่มต้นใหม่มันมีนะคะ ขอให้คุณ move on ให้ได้ก่อนนะคะ ด้วยการอ่านครั้งนี้มันเป็น general reading เนาะ มันไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะแบบ move on แบบใช้เวลาในการ move on นานเสมอไป มันมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่ามันอาจจะเริ่มมาจากการเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะคะ โอกาสที่คนใหม่ๆจะเข้ามาเป็นธาตุอะไรเอ่ย Ace of Cups อืม Ten of Pentacles อืม Ace of Pentacles มีโอกาสเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกเข้ามาได้ จริงๆธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะนี้เข้ามา แต่ตอนคิดว่านะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ด้วยการอ่านมันเป็น general reading เนาะ ถ้าเรา move on ได้เร็วนะคะ เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ เราจะมีโอกาสที่จะกลับมาดูแลตัวเองเยอะขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ โฟกัสไปที่เป้าหมายของเราเนี่ย โอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาเห็นเราเนี่ยมันมีนะคะ ขอให้เรากลับมารักตัวเองให้ได้ก่อนนะสำหรับคนโสดค่ะ แนะนำอะไรให้คนโสดคะ ขอคำแนะนำให้แก่คนโสดค่ะ Ace of Wands อยากได้รักต้องปลูกเนาะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นมีคนความรักที่ดีได้อะค่ะ ขอให้อยู่กับปัจจุบัน Five of Cups ขึ้นมาอย่าอะไรที่มันเป็นอดีตอะค่ะ อย่าเอากลับมาหลอกหลอนตัวเองนะ อะไรที่ผ่านไปแล้วอะค่ะ คืออย่าไปนั่งเสียดาย อยู่กับปัจจุบันในสิ่งที่เรามีค่ะ King of Wands ขึ้นมานะคะ Strength ขึ้นมาค่ะ สุดท้ายนะคะ Page of Swords การการมีแฟนของคุณนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายจริงๆอ่ะ คุณสามารถหาได้นะคะ แล้วก็ Page of Swords ขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกว่าบางทีเราก็ใจร้อน อย่าใจร้อนกับความรักนะคะ ขอให้ใช้เวลาในการที่แบบคุยกันดูแลกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนรักได้ แต่ว่าต้อง move on จากสิ่งเดิมๆก่อนนะ ถ้าคุณไม่ move on นะคะ ใจยังไปจดอยู่กับเรื่องของอดีตเนี่ย มันเหมือนกับมันก็จะปิดกั้น energy ที่แบบมีคนใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ ถัดไปนะคะ คนที่มีคู่ปีหน้าเป็นอย่างไรบ้าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้ย Ten of Cups นะคะ โอ้ The Lover พลิกคนละแบบเลย อ๋อ แต่ก็มีดราม่าเหมือนกันนะ <laughs> King of Swords อืม The Empress Three of Swords อืม Ace of Cups โอเค แต่มองว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ชาวราศีกรกฎเนาะ ครอบครัวเนี่ยมีความเป็นครอบครัวมากขึ้น บางคนอาจจะมีลูกมีบุตรนะคะ หรือว่าคนที่แบบคุยกันมานานก็มีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานได้ค่ะ The Lover เข้ามาเนาะก็จะบ่งบอกถึงภาวะที่ความรักความผูกพันมันมีอยู่มากเลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงาน บางคนอาจจะคิดถึงการมีลูกมีบุตรนะคะ ในไพ่เนี่ยโดย energy โดยรวมเนี่ย energy ยังดีอยู่ แต่ว่ามันมีภาวะที่เป็น Five of Cups Five of Cups เนี่ยจะเป็นภาวะที่เราอาจจะมีความเสียใจนะคะ คนรักเนี่ยอาจจะพูดจาบาดใจเราหรือเราแบบไปพูดแบบ เขาอาจจะพูดบาดใจเราหรือเราอาจจะพูดบาดใจเขาก็ได้นะคะ King of Swords เนี่ยความรักอ่ะมันมีความแบบชัดเจนมั่นคงนะคะ แต่ไพ่เนี้ยจริงๆเป็นไพ่ดีนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานการตัดสินใจมันคือดีมาก แต่ว่าตัวของ King of Swords เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีมันเราจะตึงๆกับความรักบ้างนะคะ การพูดตรงพูดแรงอาจจะเกิดขึ้น Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยบางทีอาจจะเจอภาวะของมือที่สามก็ได้ หรือในอีกมุมนึงอะค่ะ มันเป็นลักษณะของคำพูดที่บาดแทงใจกัน แต่ตาลรู้สึกว่าอ่ามันจะเป็นคำพูดซะมากกว่า การที่แบบมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยยังไม่เด่นชัดขนาดนั้น หรือว่าอาจจะมีประเด็นปัญหาหรือเราน้อยใจนะคะ ขอให้นะคะคุณนะคะมั่นใจในตัวเอง The Empress ขึ้นมาเนี่ยตามมาว่าเขามองคนเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายถึงมีอุปสรรคปัญหา คุณจะสามารถกลับมาได้นะคะ Ace of Cups เนี่ยกลับมาหยิบยื่นความรักให้กันได้ จริงๆครอบครัวยังเป็นครอบครัวอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าตึงๆในความสัมพันธ์ขอให้ปรับเปลี่ยนนะคะ พูดแรงเกินไปหรือว่าการสื่อสารที่แบบตรงเกินเหตุไม่รักษาน้ำใจกันอันนี้ต้องระวังไว้นะคะ The Empress ขึ้นมาเนี่ยก็คือทำบ้านให้เป็นบ้านเนาะทำบ้านให้ให้เป็นความอบอุ่นนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราได้นะคะ ถัดไปค่ะเรื่องของ คนมีคู่แนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ Five of Cups ค่ะ อะไรที่ผ่านไปแล้วเนาะขอให้ให้ผ่านไป แล้วก็ The High Priestess ขึ้นมานะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ The High Priestess เนี่ยบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รักนี้มันต้องสู้เนาะ ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ตันคิดว่าคุณเองอาจจะมีภาวะที่ลังเลสงสัยว่าอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาก็ได้นะ หรือว่ามีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือในอีกมุมนึงค่ะ Seven of Wands อาจจะเป็นการที่แฟนของคุณนะคะทำงานเยอะ หรือว่าตัวคุณเองอะค่ะ ดูไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความรัก หรือความรักเนี่ยมันดูมีอุปสรรคปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณไฟท์คุณสู้เนี่ย แต่มองว่าอะไรที่ไม่ใช่เนาะจะออกไปจากชีวิต แล้วก็มันมีโอกาสในการลังเลนะคะสงสัยในการกลับมาแต่มองว่าถ้าแบบความรักเราอยากไปต่อกับเขาเนี่ย เราสิ่งที่ระวังนะคะ ก็คือการที่ไม่มีเวลาให้กัน หรือว่าการที่เราอะค่ะสะสมในเรื่องของคำพูดแรงๆที่ใส่กันเนาะ สิ่งที่ขึ้นมาเนี่ยมันบอกว่ามันอาจจะมี choice ใหม่ๆเข้ามา หรือคุณเองพอถึงเวลาอาจจะมีความลังเลสงสัย Tower ขึ้นมาอยากให้ระวังส่วนหนึ่ง การพูดที่ทำให้ทำร้ายจิตใจอะค่ะ หรือว่าการระเบิดลงนะคะ ระเบิดลงในอารมณ์เนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์อะมีความ มันมีความเอ่อแตกร้าว บางคู่เนี่ยอาจจะเลิกกันไป แล้วก็สงสัยกลับมา ความรักความสัมพันธ์มันสุดท้ายมันจะมีโอกาสในการกลับนะ แต่มองว่าอย่างนั้น แต่ว่าสำคัญนะคะ ถ้าเราการอ่านครั้งนี้เป็น general reading เนาะ คือถ้าเรารู้ว่าล่วงหน้าว่ามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันแบบนี้ หรือว่าพูดไปแบบไม่ ถ้าไม่ได้แก้ไขอะค่ะ มันสะสมแล้วระเบิดลงอะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ ไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงๆเราก็รักเขาอะค่ะ มันอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง ตันคิดว่ามันเป็นการแก้ไขได้นะคะ Queen of Wands ขึ้นมาขอให้รักอะค่ะ วางแผนในเรื่องของความรักไว้ด้วยนะคะ ความรักของเรา ดีไซน์ความรักของเราเนอะว่าจะไปในทิศทางไหน แล้วก็ เอ่อ justice ให้ความยุติธรรมกับเขา ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ ใส่ความหวาน ใส่ความแบบขี้เล่นในความสัมพันธ์บ้างนะคะ อุปสรรคปัญหาตันว่าปีนี้เป็นบททดสอบของคุณเลย คือถ้าคนไหนที่ไม่ใช่เนาะ เราไม่คิดจะง้อเนี่ย เราสามารถ move on ได้ในชีวิต แต่ว่าสิ่งที่ตันมองว่า ถ้าเราอยากอยากไปด้วยกันนะคะ ประคับประคองกันไปได้ในที่สุดเนาะ ขอให้คุณตั้งเป้าให้ถูกต้อง King of Swords เนี่ย เป้าหมายของคุณแบบไหนนะคะ ถ้าแบบอยากได้ความรักแบบไหน ขอให้คุณตั้งเป้าให้ดี ถ้าในชีวิตเรายังต้องการมีคนคนนี้อยู่ในใจเนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องปรับต้องจูน ใครที่ไม่ใช่จะออกไปค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ใช่เนี่ย มันจะมีโอกาสในการกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ โอเค แนะนำอะไรให้คะ Eight of Swords ใช้ความคิดสติปัญญานะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เห็นคุณค่าของกันและกัน ถ้าเราอยากไปต่อกับคนของเราเนาะ เห็นคุณค่าเริ่มต้นใหม่ ปรับจูน balance กันให้ดีค่ะ อะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ อาจจะมีโอกาสในการที่ เอ่อ โอ้ แรง อะไรที่ผ่านไปแล้วอะค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะของเราต้องจบเรื่องเดิมนะคะ Seven of Cups เนี่ย คุณเองอาจจะมี choice เพิ่มเติมหรือ อ่า ตัวของ เอ่อ Seven of Swords ขึ้นมา แต่ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะเจอปัญหาเรื่องของมือที่สาม หรือการโกหกหลอกลวงกันนะคะ อ่า ในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าใครซ้อนหรือว่าถ้าเราเป็นคนซ้อนน่ะ ก็จะมีการโป๊ะแตก แล้วก็จะเป็นประเด็นปัญหา The Moon ขึ้นมาเนาะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ Eight of Pentacles King of Wands เอ่อ Ten of Pentacles สิ่งสำคัญนะคะ ตามว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย ปีนี้อาจจะเจอกับปัญหามือที่สามได้แหละ หรือว่าการโกหก การหลอกลวง หรือการที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่กันนะคะ ตัวของ Eight of Pentacles จริงๆเป็นไพ่ดีนะ มันบ่งบอกว่าคุณเองจะรู้ไส้รู้พุงกันหมดนะคะ แต่ว่าตามว่าคุณเองอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะ เรื่องการหางานหาเงินนะคะ ไพ่เลยขึ้นมาเตือนว่าให้คุณไปโฟกัสที่ความรักด้วยนะคะ ความรักอะค่ะ คนที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว มันไม่ได้แปลว่าไม่ต้องบอกรัก นึกออกไหม เราจะต้องตั้งเป้าด้วยนะว่าครอบครัวของเราไปในทางไหนนะคะ สุดท้ายจะกลับมามั่นคงได้ จะเจอความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง ความรักที่เป็นครอบครัวได้ แต่อาจจะผ่านอุปสรรคปัญหาไปเนาะ สิ่งสำคัญอย่าลืมเอาใจใส่นะคะ แต่มองว่าความเอาใจใส่เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าวันนี้เราลืมเอาใจใส่คนรักของเรา มันอาจจะเป็นต้นเหตุของเอ่อของของหลายๆปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ อย่าลืมที่จะอย่าเห็นเขาเป็นของตายค่ะ อยากอยากให้ดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีนะคะ ถัดไปเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างไรบ้าง Two of Swords นะคะ Nine of Wands นะ โอ้ Tower เอ่อ The Chariot Eight of Swords เอ่อ Ace of Wands โอเค อ่า ตามมองว่าปีหน้าในเรื่องสุขภาพนะคะ หนึ่งต้องระวังนะคะ ในเรื่องของปัญหาเรื่องสายตานะคะ อ่า อาจจะมีโอกาสที่จะมี เอ่อ เรื่องของสุขภาพระหว่างการเดินทางนะคะ การที่แบบ action อะไรเยอะๆ หรือว่าออกกำลังเยอะๆ อันนี้ต้องระวังนะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าปีนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของการตกจากที่สูงนะคะ ไฟไหม้ น้ำร้อนลวกนะคะ หรือว่า เอ่อ การที่แบบเหมือนกับรถชนอะไรต่างๆ อุบัติเหตุต่างๆนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเรามีสติแล้วก็แบบเหมือนกับลงมือลงแรงทำในสิ่งที่ถูกต้องมันจะดีขึ้นนะคะ ปีนี้อยากให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ โอเค สุดท้ายคำแนะนำโดยรวมสำหรับชาวราศีกรกฎปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Ace of Wands Seven of Swords คำแนะนำเนาะ Four of Pentacles The Lover Judgment ใบสุดท้าย Ten of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ขอให้คุณเริ่มค่ะ ถ้าคุณลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ขอให้พลิกแพลงสถานการณ์ให้ดีนะคะ ความรักก็เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องเซอร์ไพรส์แฟนบ้าง หรือว่ามอบความรักดีๆให้กับแฟนบ้างค่ะ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเองนะคะ อาจจะมีภาวะที่มีเงินแต่ไม่กล้าลงทุนสักเท่าไหร่ ขอให้คุณลงทุนในสิ่งที่คุณชอบ ระวังนะคะ ในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ Judgment ขึ้นมาค่ะ มันเหมือนสิ่งที่ทำมานะคะ จะส่งผลในอนาคตแน่นอนนะคะ สุดท้ายเนี่ย Ten of Cups ขึ้นมา ครอบครัวยังเป็นสิ่งที่คุณโฟกัส เมื่อคุณโฟกัสเป้าหมายของคุณไปที่ครอบครัว คุณจะลงมือทำได้อย่างดีนะคะ มีความระมัดระวังมากขึ้น แล้วก็ตัวของ Seven of Swords อะพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำให้กับคุณในปีนี้ก็คือการลงมือนะคะ การที่ลงทุนในสิ่งที่คุณรู้นะคะ สิ่งที่คุณมีประสบการณ์ สิ่งที่คุณรักนะคะ ลงทุนในเลเวลที่เรารับความเสี่ยงได้นะคะ ระวังในเรื่องของอาการโดนหลอกโดนโกงไว้นิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ Judgment ขึ้นมาเนี่ยทำอย่างไรมันได้อย่างนั้น ขอให้คุณลงมือทำในปัจจุบันเพื่อเป้าหมายในเรื่องของครอบครัวของคุณในอนาคตค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ